สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อใช้งาน XP DRIVE นะครับ สำหรับบอร์ด XP DRIVE นะครับ จะเป็นบอร์ดที่ควบคุมมอเตอร์ได้ 4 ตัวนะครับ ในส่วนของจุดต่อใช้งานนะครับผม ด้านบนนะครับ ด้านบนซ้ายตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่ไฟเข้านะครับ ก็ จะ ใช้ที่ 7.4 โวลต์นะครับ กระแสประมาณ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ และก็จะมีจุดต่อสำหรับไฟออกที่จะ ไปเลี้ยงบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับขั้วบวกอยู่ข้างบน นะครับ เอาไปเลี้ยงบอร์ด นะครับ ตอนนี้ผมใช้ ESP32 นะครับ ก็ต่อเข้าไปด้านบนนะครับ จากนั้นจุดต่อมอเตอร์มี 2 จุดครับ จุด terminal สีเขียวนะครับ แล้วก็จุด pin header นะครับ สำหรับตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่ ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีขั้ว บอกนะครับ M1 M2 ขั้วบวกนี่อยู่ทางซ้ายนะครับ เราก็จะต่อให้ถูกต้องตามขั้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการบัดกรีที่สลับกันไป ก็สลับ ด้านให้ถูกต้องนะครับ ให้หมุนที่ทางถูกต้อง โดยหลอดไฟที่แสดงนะครับ สีเขียวเนี่ยเราให้หมายถึง ล้อหมุนไปข้างหน้านะครับ แล้วสีแดงหมายถึงล้อหมุนถอยหลัง นะครับ ก็จะมี M1 M2 เป็นมอเตอร์หลัก แล้วก็ M3 M4 นะครับ เป็นมอเตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะครับ นี่นะครับ มีจุดต่อสำหรับ I2C นะครับ อยู่ข้างบน มี 2 แบบเป็น pin header แล้วก็เป็น PS 2.0 นะครับ ด้านบน 4 ช่องเนี่ยจะเป็น จุดต่อสำหรับมอเตอร์ภายนอกนะครับ มอเตอร์ภายนอกเนี่ยจะมี1 pin สำหรับความเร็วนะครับ แล้วก็อีก 1 pin สำหรับทิศทาง นะครับ ถ้า high เนี่ยก็จะเป็นหมุนกลับ low ก็จะหมุนไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ จุดสำคัญนะครับไฮไลท์ของเราก็คือ เราจะมี ตัวเลือกแรงดันครับผมเป็น jumper นะเป็น jumper ตรงนี้ ถ้าเราจัมขั้ว1 2 แบบตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้เราได้ไฟเลี้ยง 6 โวลต์คงที่ อันนี้จะเหมาะสำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์ที่ต้องทำภารกิจ นะครับ ในเส้นทางที่ คดโค้ง นะครับ เช่นหยิบกระป๋องแล้วไปวางหลายๆกระป๋อง ความเร็วมอเตอร์เนี่ยจะคงที่ตั้งแต่เริ่มจนจบ นะครับ แล้วเวลานักเรียนซ้อมเนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของ แบตเตอรี่กำลังไฟอ่อนแล้วก็ทำให้ค่า delay เปลี่ยน นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น 6 โวลต์คงที่ตลอดเลย นะครับ จนกว่าแบตจะมีกำลังงานน้อยกว่า 6 โวลต์ก็จะต่ำกว่านั้น ก็เราก็ไปชาร์จ แต่ถ้าเกิดต้องการความเร็วนะครับ ให้จ้ำคู่ข้างบนนะครับ ก็คือ 2 กับ 3 นะครับ อันนี้จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรง นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไฟเต็มประมาณ 7.4 7.5 ก็จะวิ่งเร็ว แต่ถ้าเกิดใช้ไปนานๆแล้วแบตเตอรี่เหลือสัก 7 โวลต์เนี่ยก็จะช้าลง ตามกำลังแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อเนี่ย ไฟเข้าเอาเข้าด้านบนนะครับ แล้วก็จุดนี้ไปเข้าที่ขั้ว แบตเตอรี่ของบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อย่างของผมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวมาดู นะครับ ผมก็ต่อจากสายไฟเล็กๆเส้นนี้นะครับ ก็อ้อมลงไปต่อที่ ขั้วอะแดปเตอร์ข้างบน เป็นไฟเลี้ยง ผมใช้บอร์ด other board นะครับ เป็นบอร์ดอะไรก็ได้นะครับ นะอันนี้ผมเอา ESP32 มาใส่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นบอร์ดที่ไม่ได้เป็นของค่ายใดนะครับ จะเป็นสินค้าของ Arduino ปกติเลย เห็นไหมครับ ก็ใช้สายเพียงแค่ 4 เส้นนะครับ บวกลบแล้วก็ I2C 4 เส้นเนี่ยอ้อมมาควบคุม นะครับที่บอร์ด XP DRIVE แล้วเราก็ใช้ จุดเนี้ยนะในการควบคุมสั่งงานมอเตอร์ได้เลย ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ มีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ที่ ใช้ไฟ ใช้มอเตอร์แค่ 2 ตัวซ้ายกับขวา แต่อยากจะ ต่อกับ มอเตอร์ 4 ตัวที่เป็น 4 wheel นะครับ หรือว่า ล้อ omni นะครับที่เคลื่อนที่ได้หลายทิศทาง นะครับ ลองมาต่อใช้งานดูนะครับ อันนี้หมุนไปข้างหน้านะครับ ข้างบนซ้ายจะเป็น 1 นะครับ ข้างล่างขวาจะเป็น 2 ด้านบนขวาจะเป็น 3 แล้วก็ข้างล่างขวาจะเป็น 4 อันนี้หมุนตามลำดับ อันนี้ผมต่อแบบ 4 wheel นะครับ คำสั่งที่ใช้เนี่ยจะมีทุกคำสั่งของ INEC นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานเนี่ย ก็ไม่ต้องไป เปลี่ยนคำสั่งหลายขั้นตอนนะครับ จะมีคำสั่งชุดเดียวกันเลย นะหรือถ้าเกิดต้องการใช้ คำสั่งอื่นก็จะใช้ x นำหน้านะครับ เช่น xfd xbk แบบนี้เป็นต้น นะครับ